11:30ไปส่งข้าวสองหนุ่มในสวนกัน ตัวแสบมา ดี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  ฉันเกลียดท่าแกประจบมากเลยอ่ะ มา เร็ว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  ควิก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  ควิกควิกควิก มาเร็วเร็วเร็ว มาเร็วเร็ว กินข้าว มาเร็ว อ่ะเร็วน้องนวล นวลมา กินตรงนี้มาเร็วกินเร็วๆยืนเฝ้าอยู่ ไม่ต้องกลัวถุงเงินมันกินตรงโน้น เดี๋ยวถ้ามาแย่งเดี๋ยวจะฟาดเลย อ่ะกินดีๆเลยมากิน ทำไมถึงให้ตากแดดมันไม่ยอมเข้าร่มเพราะมันกลัวถุงเงินแย่ง อันนี้ก็กินแบบแล้วก็งวับงวับงวับทีนึงครึ่งจานเลยแก งวับทีนึงครึ่งจานเลย อ่ะตับ กินเหมือนไม่เคยกินเนอะ โอ้เพิ่งจะว่านิดนึงมันเลยกินประชดเลยทีเนี้ยกินเป็นผู้ดีเลย ปกติมันจะหวับ จานนี้หวับ2 ทีก็หมดเลย <coughs> อร่อยไหม อร่อยไหม สรุปตอนตักให้น้องนวลเยอะกว่าแต่ถุงเงินมันกินเยอะกว่าอ่ะแป๊บเดียวจะหมดจานละ ชอบตับบดต้มใส่ไก่ มันเติมไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วของตัวเองยังไม่ถึงไหนเลยอะ กินแบบผู้ดีเหลือเกินละเมียดละไมทางโน้นหมดจานแล้ว หมดจานแล้วมันจะมาแย่งเขาไหม <coughs> นวลรีบๆกิน ไอ้ทางโน้นเติม ถึงบอกให้รีบกินไง เด็กๆอยู่นี่กินข้าววันละ3 มื้อนะคะ 11 โมง 4 โมงเย็นแล้วก็ 2 ทุ่มครึ่งอีกทีนึง กินอิ่มๆกินอ้วนๆจะได้อ้วนๆ ปกติให้กินข้าวต้องถือไม้ตลอดมันจะเดินมาแย่งเขาเลยพอเวลากินหมดกินเร็วๆยอด เห็นไม้ไหมเนี่ย อ่ะทางนี้ก็มีที่ใส่เสีย กูไม่รู้จักคำว่ายังเลยเว้ย มันกินยังไงให้ข้าวออกจมูกฮะโอ้ยเก็บซากหมาเทศบาล ถึงกินไม่หมดก็มี ดูนะนวลเอ้ยนะเงิน เขาจะเดินผ่านได้ไหมอย่านะ เออไปลูกไปไปนอนนะ นู่นนะคะรปภ.เฝ้าประตู กินเสร็จแล้วเหรอ กินเสร็จแล้วอุ้ยมะละกอ มะละกอมะละกอ ช่วงนี้ไม่มีหอยทาก อะไร เลอะอะไร ที่ประจำ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ต้องออกแล้ว เมื่อวานให้ออกไปแล้ว ออกไปก็ไม่กลับซอยเดิม ไม่กลับบ้านเดิม จะไปไหน ไม่ต้องเลยประตูจะพัง ยัง หยุด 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 ดูสิ แผลเต็มเลย แผลเต็มเลย โอ้ย ประสบการณ์ยิ่งเยอะ หยดยาไปแล้ว บัวเขาจะตายหมดไหมฮะ ถุงเงิน ตัวนี้หยดยาไม่ได้เพราะมันชอบนอนแช่น้ำ น้ำสะอาดสะอาดไม่กิน อร่อยไหมล่ะแหนติดคอ อิ่มแล้วนอนได้ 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 แล้วเสร็จแล้วมันก็จะไปนอนบนที่นอน แล้วมันก็จะไปนอนบนที่นอน ก็คือที่นอนที่นอนน้องนวลเนี่ยมีทั้งเสื่อมีทั้งใยโพลีเอสเตอร์ ส่วนตรงนี้ คือของถุงเงิน เห็นไหมคะความสกปรกมันจะต่างกันเพราะมันชอบไปนอนแช่น้ำอย่างเงี้ย แล้วเสร็จมันก็ขึ้นมานอน แล้วบางทีเขาก็นอนใต้บันไดตรงนี้ค่ะที่เขา อะไรไล่กระรอก ดวงไม่ถูกโฉลกกับกระรอก